เคยไหม ใจเต้นแรงตอนเปิดกราฟ กลัวจะพลาดโอกาส หรือยิ่งกว่านั้น กลัวจะเสียเงิน การเทรดมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือเกมจิตวิทยา วันนี้เราจะมาแกะกล่องความคิด พิชิตความกลัว แล้วแปลงความโลภให้เป็นวินัย เปลี่ยนสนามรบการเทรดให้เป็นสนามเด็กเล่นแห่งโอกาส ความกลัวมันเหมือนเงาตามตัว ยิ่งเราวิ่งหนีมันยิ่งไล่ทัน กลัวเสีย กลัวพลาด กลัวไปหมด แต่รู้ไหม ความกลัวที่แท้จริงคือ กลัวที่จะไม่เริ่มต้น เพราะฉะนั้นสูดหายใจลึกๆ แล้วเผชิญหน้ากับมัน ทีนี้มาถึงความโลภปีศาจร้ายที่มาในคราบของโอกาส อยากได้กำไรเยอะๆ อยากรวยเร็วๆ สุดท้ายกลายเป็นอยากหมดตัวเร็วๆซะมากกว่าจำไว้ว่ากำไรที่ยั่งยืนเกิดจากวินัยที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่การพนัน แล้วเราจะเปลี่ยนความกลัวและความโลภให้กลายเป็นเพื่อนร่วมทางได้ยังไง ข้อแรกรู้จักตัวเอง รู้ว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน สไตล์การเทรดแบบไหนที่เหมาะกับเรา ข้อ สอง มีแผน แผนที่ชัดเจนเหมือนเข็มทิศนำทาง ไม่ให้เราหลงทางไปกับอารมณ์ ข้อ สาม มีสติ ทุกการตัดสินใจต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูล ไม่ใช่ความรู้สึก ข้อ สี่ รู้จักพัก เหนื่อยก็พัก ขาดทุนก็พัก อย่าฝืน ตลาดไม่หนีไปไหน จำไว้ว่าตลาดหุ้นคือมาราธอน ไม่ใช่สปรินต์ ใครที่วิ่งได้ยาว คนนั้นแหละคือผู้ชนะ อย่าไปสนใจคนอื่น โฟกัสที่ตัวเอง พัฒนาตัวเองแล้วผลลัพธ์จะตามมาเอง วันนี้ได้อะไรกันไปบ้าง หวังว่าทุกคนจะเอาไปปรับใช้กับการเทรดของตัวเองได้นะครับ แล้วอย่าลืมการเทรดมันคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง สนุกกับมัน เรียนรู้จากมัน แล้วคุณจะพบว่า ความสำเร็จที่แท้จริงคือการได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด